อันนี้มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะเนี่ย จะนอนก็ไม่ได้นอนเนี่ย ทุกคนรู้ไหมไอ้แค่จมูกแค่เนี้ยท็อปตัดเนี่ยประกอบลงไปเนี่ยใช้ประมาณห้าชิ้นได้เนี่ย กว่าเราจะมานั่งหักหักงองอบิดบิดเนี่ยได้แค่ปากนี่เอง อนาคตท็อปอาจจะมีช่องเกมนะทุกคนชื่อช่องอะไรดีท็อป
โทบี้ไหม
เออโทบี้ท็อปบี้ไหมทุกคน สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ท็อปบี้โทจ้า ช่วงนี้ทุกคนท็อปติดเกมมากเลยท็อปก็เลยจะพาทุกคนไปทำห้องเกมเมอร์ของเรากัน เหมียว ก่อนอื่นเดี๋ยวท็อปจะพาทุกคนมาดูห้องเกมเมอร์ที่ไม่มีความเป็นเกมเมอร์เลยทุกคน แต่วันนี้เดี๋ยวท็อปจะเปลี่ยนห้องนี้ให้มันกลายเป็นห้องเกมเมอร์ ปกติห้องเกมเมอร์จะต้องมีอะไรทุกคน จะต้องมีห้องที่มืดๆใช่ไหมมีไฟที่เป็นแบบสีๆแล้วก็มีตุ๊กตาโมเดลตัวใหญ่ๆ แต่ห้องท็อปนี่ตรงข้ามเลยทุกคน เดี๋ยวท็อปให้ดูสภาพห้องท็อปตอนนี้
ไม่เหมือนห้องเกมเมอร์
ใช่ไม่เหมือนเลย นี่ก็คือจุดที่ท็อปใช้เล่นเกมตอนนี้นะทุกคน ปกติปาล์มจะนั่งอยู่ตรงนู้นที่มีโน้ตบุ๊กนะทุกคน
นี่โน้ตบุ๊กเขา
แต่ว่าตอนนี้ปาล์มมีคอมเป็นของตัวเองแล้ว แต่ว่าไม่มีจอเป็นของตัวเองก็เลยขโมยจอท็อปทุกคน ถูกแยกออกเป็นสองส่วนอย่างนี้เลย
คือต้องเอาขาอันนี้ค้ำไว้ด้วยนะ
ใช่ไม่งั้นถ้าหยิบออกปุ๊บ
มันก็จะเอะ
ก็จะหากันเพราะว่าปกติแล้วอะท็อปจะใช้สองจอแบบนี้ทุกคนเอามาต่อกันแบบนี้แต่ว่า
มันจะได้ดูเป็นเกมเมอร์เหรอ
ใช่ ข้างหนึ่งไว้มอนิเตอร์ไงอีกอันหนึ่งไว้เล่นเกมจริงๆไง แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าวันนี้เรามีจอใหม่ให้ปาล์มแล้วเนี่ยเห็นปะปาล์มยังโหลดเกมค้างไว้อยู่เลยเนี่ย
ตอนนี้เล่นอันนี้ Days of the Night Days of the Night
บ้าเลยมันเป็น Night of the Dead
เออเออ
ตัวนี้ก็คือคอมของท็อปเองนะทุกคนคอมสวยนะทุกคนมีความเป็นเกมเมอร์มากเลย
แต่เก้าอี้ไม่เกมเมอร์เลย
ใช่เก้าอี้นี่คือเก้าอี้โต๊ะกินข้าวยังไม่มีเก้าอี้เกมเมอร์เลย
แต่คอมเขาสวยกว่านะคอมเขามีไฟนี่
นี่ไงโอ
คอม้เขาไม่มีไฟนะ
ใช่
เลยไม่เกมเมอร์เลย
เนาะ
เนี่ยมันต้องมีไฟแบบนี้เกมเมอร์แต่ว่าชอบเปิดไหม
อืมไม่ชอบปวดหัว มาทุกคนเดี๋ยวท็อปจะมีจอใหม่ให้ปาล์มด้วยแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาตกแต่งห้องนี้ให้มีความเป็นเกมเมอร์มากขึ้น นี่ทุกคนอันแรกคือไฟ แอล อี ดี ทำให้ห้องเราเนี่ยมีความเป็นเกมเมอร์มากขึ้นเทียบกับห้อง
แล้วก็จะเป็นแบบม้วนยาวมากใช่ไหม
ใช่อ่ะให้ปาล์มดึงออกมานี่มีสี และก็มีจอมาให้ตากล้องนะทุกคนแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยห้องเกมเมอร์จะต้องมีโมเดลใช่ไหมทุกคนแต่ว่าโมเดลตัวใหญ่ๆอ่ะ
ทำไมมันอันแค่เนี้ย
ไม่โมเดลตัวใหญ่ๆอ่ะมันแพงมากเลยทุกคนโมเดลของเราก็เลยเหลืออันแค่นี้นะทุกคนเพราะว่าในห้องเกมเมอร์ตอนนี้คอมของเราสองคนรวมกันก็เป็นแสนเป็นแสนแล้วนะ ที่ท็อปสั่งมานะทุกคนจะเป็นโมเดลที่ประกอบแล้วก็ติดไว้ตรงข้างกำแพงนะโมเดลที่ท็อปสั่งมานั่นก็คือแตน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 พี่หมีกินเตี๋ยว
ตัวใหญ่ไหมเนี่ย
ใหญ่อยู่นี่ไงขนาดของเขาห้าสิบคูณสี่สิบเจ็ดคูณเขาว่าประมาณประมาณนี้อยู่นะใหญ่อยู่นะ
จริงเหรอ
เออ วโอ้โหเห็นวิธีการประกอบแล้วคือแบบไม่
ยากเลย
ไม่ง่ายเลยดูดิโอ้โห เยอะมาก
ไม่เสร็จน่ะผมว่าเนี่ยฟ้าสว่างสว่างนี้นะมืด
มันต้องเสร็จดิ งั้นพักเบรกแกะคอมของตากล้องก่อนดีกว่าทุกคนมันเยอะมากเลยอะ
อยากเห็นจอเหมือนกัน
มา
เป็นจอที่ผมชอบมากเลยสปอนเซอร์เข้าเรานะสปอนเซอร์เข้าเรานะ
<laughs> แต่ว่ามันไม่เหมาะสำหรับการเล่นเกมทุกคน
เอาไว้ทำงานด้วย
ใช่เป็นคอมทำงาน
เป็นจอที่สวยมาก
ใช่
โอ้ยเหมือนแม็กเลย
ใช่แล้วก็ข้างหน้าคือไม่มีขอบเลย นี่กลับมาที่อันนี้ของเราดีกว่าทุกคนเสร็จไหมเสร็จแหละ เมย์ว่างปะ
ว่า
มาช่วยหน่อย <laughs> มันเยอะมากเลยเขาว่าเขาทำไม่เสร็จแน่เลยถ้าไม่มีคนช่วย
มันคือไว้ตกแต่ง
ใช่
มันติดผนังแบบนี้เป็นโมเดลตัวใหญ่ๆ
เป็นโมเดลติดผนัง โอเค
โอ้ เยอะเนาะเยอะเนาะ มันจะเสร็จตอนไหนอะโห
ไม่รู้เลยอ่ะมันจะเสร็จตอนไหนเนี่ย
มีคนชอบของเล่นด้วย
ไหน
ก็คือเราจะต้องตัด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 
ชอบงานประดิษฐ์
ตามนี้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 เป็นปึกเลยแล้วเขาให้อะไรมาอีกอ๋อให้กาวกับผู้กัน
ถูกต้อง
มาทาจนกลายเป็น
หมีก๋วยเตี๋ยว
ตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วเป็นเวลาเท่าไหร่
เที่ยงคืน
เป็นเวลาเท่าไหร่
เที่ยงคืนจะครึ่งละ โอ้โห เยอะมาก
ไม่เสร็จน่ะผมว่าเนี่ยฟ้าสว่างสว่างนี้นะมืด
มันต้องเสร็จดิ ทุกคนอันนี้มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะเนี่ยจะนอนก็ไม่ได้นอนเนี่ยตัดจนตาลายไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ได้แค่ไหนอ่ะ
ยังไม่ได้หน้าเลยปาล์ม
ได้หน้านี้มานิดนึงจมูกอันนี้คืออะไรลิ้นเหรอ
ใช่ลิ้นแต่ยังไม่ได้ประกอบ
แต่ว่ายังไม่ได้ประกอบรอประกอบ รอประกอบอยู่ ตอนแรกอะท็อปคิดว่ามันจะไม่ยากนะทุกคนทุกคนรู้ไหมไอ้แค่จมูกแค่เนี้ยท็อปตัดเนี่ยประกอบลงไปเนี่ยใช้ประมาณห้าชิ้นได้เนี่ยกว่าเราจะมานั่งหักหักงองอบิดบิดเนี่ยได้แค่ปากเอง
มันไม่ใช่คลิปทำห้อง gaming แล้ว
มันคือคลิปอะไร
คลิป
คลิปทำโมเดล
ตัดกระดาษโมเดล
โอ้มันจะเสร็จไหมอะ ปวดมือไปหมดแล้วตอนนี้ให้เมย์ทำ
เป็นไงมั่งเมย์
ตอนนี้ให้เมย์ประกอบร่างนี่ได้แค่หัว
งานยากเลย
ใช่ได้แค่หัวเองทุกคนตอนเนี้ยโอเคทุกคนเจอกันพรุ่งนี้ดีกว่าความพยายามที่จะมีห้องเกมเมอร์ที่มันสวยนี่มันยากเหมือนกันเนาะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าทุกคนระหว่างช่วงเช้าที่ท็อปไปดูแลเด็กๆนะทุกคนเมย์ก็ยังทำแบบไม่หยุดเลยจนตอนนี้ออกมาเป็นแบบนี้แล้ว
เฮ้ยสวยอยู่นะเหมือนโมเดลแบบตัวใหญ่เลย
นี่ แต่ว่านะทุกคนก็ยังทำไม่เสร็จนะตอนนี้เรามีหัวแล้วมีมือแล้วมีตะเกียบที่ค่อนข้างจะเหมือนจริงมากเลยทุกคนแต่
แต่เป็นกระดาษเนาะไม่น่าเชื่อเลยวะ
ใช่แต่ว่าเป็นกระดาษตอนนี้ขาดชามบะหมี่ชามใหญ่มากแล้ว detail มันเยอะมากเลย ความเหนื่อยของการทำโมเดลนี้นะทุกคนคือเราจะต้องตัดออกมาแบบทุกชิ้นเลยนะ
ก็คือเอากรรไกรตัดจึ๊ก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 
จึ๊กๆออกมาเป็นแบบนี้และเราก็จะต้องมาพับตามเนี้ยทุกๆข้อเลยทุกคน
ทากาว
ใช่มันเหนื่อยมากเลย ดูอย่างอันนี้ทุกคนแค่ตัดก็คือตาแตกแล้วอะทรมานมาก ตอนนี้เราได้ชามมาแล้วทุกคนดูดิชามเหมือนจริงมากเลยนะทุกคนดูดิตอนนี้เราก็ได้กุ้งมาทั้งหมดสี่ตัวเลยเนี่ย กุ้งกุ้งกุ้ง มาทุกคนตอนนี้แพนด้าของท็อปก็เสร็จแล้วท็อปคิดว่าท็อปจะจัดห้องเกมเมอร์ท็อปเป็นธีมแบบแพนด้าเลยทุกคนนี่แพนด้ากินไผ่
เอาต้นไผ่มาพร้อม
ใช่ป่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในห้องเกมของเราดีกว่าไป อ่าผมเป็นหมีแพนด้าผมชอบกินไผ่งำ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 ที่หมีแพนด้าชอบเกาหัวเกาอย่างนี้เหมือนลิงเลยนะ นี่ทุกคนวอลเปเปอร์เขาก็เปลี่ยนให้เข้าธีมเรียบร้อยแล้วนะข้างนี้เป็นหมีแพนด้าส่วนอีกอันนึงเป็นไผ่เห็นไหม
ให้หมีอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่ให้พี่หมีอยู่ตรงนี้เลย
จะได้มีไผ่กิน
ใช่อันดับแรกทุกคนท็อปจะใช้ไฟ แอล อี ดี เนี่ยติดไว้ข้างหลังโต๊ะนะทุกคนแล้วเราจะใช้รีโมทเปลี่ยนเป็นไฟสีเขียวทุกคนมันจะได้แบบเข้าธีมแบบไม้ไผ่เลย
แปลกดีเหมือนกันนะ
ใช่ไหมห้องเกมเมอร์ธีมไม้ไผ่
ทำอะไรอะเข้าไปในซอก
โอ้ ใช้วิชาตัวเล็กแต่ว่าตัวไม่เล็กเลย
ลงให้มันเลย
โอเค เอ้ยได้อยู่
ไหนลองเป็นสีเขียวเลยป่ะ
ได้
เฮ้ยธีมแพนด้า
ต้นไผ่ก็เอาไว้มุมนี้เลย
เออได้อยู่นะแพนด้า
เออมาถึงพระเอกของงานที่เราอดหลับอดนอนทำมาสวัสดีเธอเธอจะต้องไปอยู่บนนี้นะแล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ด้านบน
โอเค
มามาช่วยกันติดดีกว่า
ติด ตรงไหมเนาะ
ลองดูนะเอาติดผิดด้านตัวเกี่ยวอยู่ด้านนี้มันจะไปเกี่ยวได้ยังไงโอ้ มันจะใส่เข้าไปได้ไหมเนี่ย
แขนหลุด
ต้องแขนแป๊บนึงเอาไม่ดี เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนแต่ว่ากาวสองหน้าที่เราซื้อมันไม่ดีทุกคนดูดิมันเสื่อมสภาพ <gasps> ปิดเข้าไปเหมือนเดิมก่อนปิดเข้าไปเหมือนเดิมก่อนไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูห้องของเรากัน และนี่ก็คือห้องเกมของท็อปเองเป็นธีมแพนด้าเฉยเลยแขนก็หลุดออกมาแล้วเพราะว่ากาวที่ท็อปซื้อมามันไม่ดีอะทุกคนมันติด
กาวเสื่อม
ก็ใช่มันเสื่อมมันหลุดหมดเลยดูดิสวยไหมทุกคนว่าสวยไหม
ก็ได้อยู่นะผมว่าผมชอบอยู่
เขาว่าโอเคอยู่นะเขาชอบนะ
ผมรู้แล้วว่าคอมท็อปไม่มีไฟใช่ไหมคอมท็อปเครื่องนู้นแต่ผมรู้ว่าหนึ่งอย่างที่ท็อปมีไฟคืออะไร
ใช่ คืออะไร
คีย์บอร์ดนี่ไงเพิ่งคิดออกเลยว่าคีย์บอร์ดท็อปแบบเป็นคีย์บอร์ดมีไฟ
ไหน อ๋อใช่ใช่คีย์บอร์ดผมมีไฟคีย์บอร์ดผมสีขาว
ของผมอะ ไม่มีอะไรเลยทำยังไง
ซื้อใหม่เหรอ
ไม่ผมรู้วิธีนะ
ซื้อยังไง
นี่ไง
คุณป้าแบบนั้นมันไม่ได้
แค่นี้คีย์บอร์ดผมก็จะมีไฟ
ไม่ได้ เป็นของผม ตอนนี้ท็อปทำแค่โซนโต๊ะที่ท็อปเล่นนะทุกคนอนาคตเราจะทำทั้งห้องเลย
ตอนนี้ก็คือแบบไม่มีอะไรเลยด้านอื่น
ใช่ไม่มีอะไรเลยมีแค่โซฟานี่ฝั่งนี้ก็รกมากทุกคนยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะยังแบบรกเลยเป็นแบบโซนทำงานนะทุกคนอนาคตท็อปอาจจะมีช่องเกมนะทุกคนชื่อช่องอะไรดีชื่อช่องก็ท็อปบี้ท็อปปี้ไหมท็อป
โซฟา โทบี้ไหม
เออโทบี้ท็อปบี้ไหมทุกคนแต่คือ
ไม่ตั้งได้หรือยังก่อน
ยังไม่ได้ตั้งเลยคือไม่รู้จะตั้งช่องนี้ได้หรือเปล่านะทุกคนแต่ว่าถ้าตั้งได้ท็อปคิดว่าจะชื่อว่าโทบี้ท็อปบี้นะทุกคนเพื่อเราจะมีช่องเกมไว้เล่นเกมกับทุกคนนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า ไปซื้อกาวเลย
พี่มีเหลือแต่หัว
ใช่แขนเขอหลุดหมดแล้วตะเกียบก็งอแล้วต้องรีบไปซื้อกาวแขนไม่มีหายไป
อ่ะ อ้าวทำไมติดได้แล้วอ่ะ
นี่ไงเขามีแถมตัวนี้มาให้ตอนแรกคิดว่ามีอันเดียวมันมีครบเลย คุณปาล์มผมไปเอาไผ่มาให้น้องกินดูดิ
เห็นแล้ว
เท่ไหม ไปเล่นเกมดีกว่า